ได้ไหม
อ่าเริ่มแล้วครับ
โอเคปล่อยมา
เดี๋ยวมันจะมีคำขึ้นมาป้าเหมือนเมื่อกี้
สวัสดีนะครับ หนึ่งพันคนแล้วครับ
อ่าโอเคเริ่มแล้วครับ
ครับผม สวัสดีครับผมกลัฟคณาวุฒินะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับ พี่หมูอัศวะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
อ่าเราจะรอคนก่อนไหมว่าเราเราเราจะเล่าให้เราว่าวันนี้เรากลัฟมาทำอะไรครับ
ได้ครับวันนี้ผมก็มาถ่ายแบบของนิตยสารนิตยสาร
เออเป็นออนไลน์แพลตฟอร์มชื่อว่า
อ่าใช่
Surround ไอ จี
อ่าใช่ครับผม
แล้วก็ Facebook นะครับอืม
ใช่ครับ
ใช่วันนี้เราก็เอ่อ
Request เสร็จไปแล้ว
มีเทคนิคกันมีเรื่องเทคนิคกันนิดนึงนะครับวันนี้ อืม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ได้ไหมไม่ได้ผมจะได้ รอสักครู่นะครับ
อ๋อมันมีคนยี่สิบสอง request เยอะมาก พี่หมู โอเค
อ่าโอเค ร้อย อ้าว เรามาอยู่กันที่ Surround I เอ่อเรามาอยู่กันที่กราฟมาถ่ายแบบที่ Surround ไอ จี Surround ก็มันเห็นเป็นอะไรเอ่ย
มาถ่ายในแคมเปญ Save Thai Wear Thai ครับ
Save Thai Wear Thai แล้ววันนี้นะครับก็
ใช่
Save Thai Wear Thai ก็เป็นแคมเปญที่ ของไทย ทำขึ้นมาเพื่อ
เพื่อช่วยดีไซเนอร์ไทยการจัดการ
ใช่ใช่ครับก็อยากจะให้รณรงค์ให้คนไทยกลับมาใส่เสื้อดีไซเนอร์ไทยอีกครั้งหนึ่งนะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็ใส่เสื้อที่ใส่อยู่ก็คือยี่ห้อ
ของพี่หมูครับ
โลโก้เป็นหน้าพี่เลยเนี่ยอ่าใช่อาจจะเห็นยากหน่อยนะครับ
นี่เต็มหน้า <laughs>
บาเป็นสไตล์ฝาแฝดพ่อลูกนะ <laughs> นะ อ่ะก็จะมีเสื้อวันนี้ก็จะมีเสื้อหมูนะครับซึ่งเป็นยี่ห้อผู้ชายของพี่นะครับ
อ่า ใช่ครับ
แล้วก็จะมีอิชชูนะครับแล้วก็มีเพนคิลเลอร์นะครับก็วันนี้
ใช่ อ่าเป็นแบรนด์ของคนไทยหมดเลย
ใช่ก็อยู่ในสมาคมดีไซเนอร์กรุงเทพที่เป็นการรวบรวมดีไซเนอร์ไทยต่างๆเอาไว้เนาะ
ใช่ครับ
ก็จริงๆแคมเปญนี้ทำขึ้นมาเพื่อจะบอกจะบอกว่าการซื้อเสื้อไทยสักตัวดีไซเนอร์ไทยสักตัวหนึ่งเนี่ยไม่ได้แค่สนับสนุนแบรนด์อย่างเดียว
ใช่ครับ
ยังมีช่างตัดช่างเย็บคนทำโรงงานทอผ้า
ใช่
แต่ละบริษัทเนี่ยก็ประกอบไปด้วยบุคลากรมากมายหลายอย่างแล้วก็ตอนนี้มันเป็น โอกาสหรือเป็นวิกฤตที่คนไทยต้องช่วยกัน
ใช่ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเสื้อผ้าหรือทุกอุตสาหกรรม
อ่าครับผม
เออ นะทีนี้เราก็มากันอยู่ที่โจชโฮเทลนะครับซอยอารีนะซึ่งวันนี้ก็
อ่า
location ก็เป็นที่นี่ซึ่งก็น่ารักมากนะ
ใช่ มีหลายอย่างครับที่นี่
ใช่มีร้านกาแฟมีบูติกเนาะ ครับก็ อ่ะมีแฟนคลับถามเข้ามาไหมมีอะไรไหม
เสียงแตก
เสียงแตก
น่าจะเป็นอุ๊ย
เราต้องใกล้ กล้องหน่อยไหมครับนะเพราะเราไม่มีไมค์เนาะ
น่ารักครับ เฮ้ยทำไมมันแดง เอามืดเลย <laughs>
เสียงแตกที่ได้ยินกันไหมครับตอนนี้ เสียงกล้องเพราะเราไม่มีไมค์ด้วยแหละอืม
ใช่
อืม
หายแล้วค่ะ
อ่ะโอเคโอเคครับอ่าเมื่อกี้ก็คงได้ยินกันไปแล้วเนาะ Save Thai Wear Thai แล้วก็วันนี้ก็หลายชุดหน่อยหน่อยไหมครับ
ครับ ใช่ก็สนุกดีครับเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ถ่ายแฟชั่นอะไรอย่างนี้บ่อยๆพอได้มีโอกาสมาถ่ายก็รู้สึกดีใจมากครับที่เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญ
อ่า อืมอืม
Save Thai Wear Thai ครับผม
ส่วนพี่ก็รู้สึก กลัวมากเลยเพราะว่าถ่ายคู่กับน้องกลัฟนะครับ <laughs> นะครับเอ่อก็ตอนนี้ก็เอ่อเดี๋ยวเราพาเดินลงดูโรงแรมหน่อยนะเออว่าว่าเอาเราพาดูเสื้อก่อนดีกว่าไปอ่ะ
ได้ครับ ได้ครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเสื้อผ้าชุดต่างๆนะครับที่เป็นของแบรนด์คนไทยวันนี้
อืม นี่แบรนด์ไทยทั้งนั้น อันนี้ก็เป็น Issue นะครับอ่า
อ่า
ใครก็อาจจะรู้จัก Issue แล้วที่เป็นเป็นหมวกเอ่อเป็นหมวกที่เป็นหมวกที่เป็นพลาสติกข้างหน้านะที่เป็นที่ต้องการกันทั้งประเทศเลยเนาะเออ
ใช่ อ่าครับ นี่ก็ Issue
อันนี้ก็ Issue ลายอย่างนี้อืมเนาะ แบรนด์ต่อมาคนก็น่าจะรู้จักกันดีตอนนี้นะ
อ่า Painkiller นั่นเอง
tie-dye Painkiller นะครับ อ่านี่ก็ เช่นเดียวกัน Painkiller
อ่า
อืม
ชุดนี้ก็คือผมใส่ถ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าอันนี้ด้วย
อืมได้กลิ่นอยู่เหมือนกันมีกลิ่นน้ำกราฟิกเหมือนกันอ่า นี่
อ่า
สนุกสนุกนะฮะเป็นลายตารางหมากรุกนะครับอืม
เท่ๆครับ
อันนี้ก็ใส่ไปแล้วนะแบรนด์เนี้ยอืมเป็น
ใช่ อ่า อันนี้ อันนี้
อาใส่ถ่ายไปแล้วมีหน้าพี่ติดอยู่นี้ด้วยเป็นแบรนด์อะไรไม่ได้เลยนอกจากแบรนด์หมูนะครับก็เป็นแบบว่า
<laughs> อัน่นี้ ใช่ครับ ครับผม
ใส่เอ่อเป็นชุดนอนชุดนอนนิดนึงนะเป็น
ใช่
ชุดนอนที่ไม่ได้นอนนะครับอืม ก็เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์หมูก็จะเป็น อะไรประมาณนี้นะอืมถูกต้อง
สไตล์เท่ๆนะครับ
สักตัวหนึ่งนี่อ่านี่ใส่ไปแล้วไม่มีอะไรนี่เป็นโลโก้ตัว เอ็ม
ตัว เอ็ม ครับผม
อืมแล้วก็ชุดที่ใส่อยู่ทั้งคู่ก็ หมูทั้งคู่เลยนะครับลายทหาร
มาแบบ ทหารครับ
ใช่ครับเป็นฝาแฝดพ่อลูกนะครับอืม
<laughs>
อ่าเดี๋ยวเราเดินไปดูโรงแรมหน่อยเนี่ยตรงโรงแรมสวยเคยมายังครับ
ได้ครับ ครั้งแรกครับที่นี่
โรงแรมก็จะมีกับร้านกาแฟอืม คนก็มานั่งกันเยอะนะครับอืม ใช่ร้านกาแฟสวยงาม
มีคนเยอะครับ
ใช่
ที่นี่มีสระว่ายน้ำด้วยใช่ไหมครับ
ถูกแล้วก็เป็นเข้าไปได้ไหมอะ เข้าไปได้ไหมออกทางนู้นเหรอ อืม
ไม่ทราบไงครับ
ทางนู้นอืม
อ๋อต้องต้องไปเข้าทางนู้นนะครับ
อืม
ดูดีมากค่ะ
เราก็กำลัง อ่านี่ก็จะเป็น
ครับ
นี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ถ้าใคร
สระว่ายน้
ดูพวก แฟชั่นต่างๆแอบก็จะแอบเห็นสระว่ายน้ำนี้บ่อยมากเพราะว่า
ำใช่
ใช้เป็น location ถ่ายแบบค่อนข้างเยอะนะครับ
มีคนมาถ่ายกันเยอะแล้ว
ใช่เป็นโรงก็เป็นโรงแรมยอดฮิตแหละจริงๆแล้วเป็นโรงแรมหนึ่งในซอยอารีที่คนนิยมมาถ่ายรูปกัน
ใช่
ครับ อืม
ชื่อโรงแรมอะไรนะครับ
โจชโฮเทลนะ ครับนะครับซอยอารีเนาะอืม
Church Hotel นะครับ ก็แวะกันมาได้ครับ
ใช่เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในดีกว่าตรงนี้เสียงดังนิดนึง อ่าบาง ชุบเรากลับไปนั่งคุยกันดีกว่าเนาะ
ได้ครับ ซินเจ้า อ่า
เดี๋ยวต้องคุยกันสักนิดหนึ่งเพราะเดี๋ยวเราไลฟ์สั้นแล้วก็แฟนคลับจะไม่เต็มอิ่มเนาะ
ครับกันมา
อ่าทีนี้ ผลงานใหม่
ครับ
ทานทาน and Type Series
ใช่ครับผม
เอ่อเขาเรียกนะ episode สองหรือซีซั่นสองอ่าเป็นไง
ซีซั่นซีซั่นสอง ใช่ครับ
กำลังจะเปิดกล้องแล้วใช่ไหมครับ
เปิดกล้องเดือนเดือนหน้าครับ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของการเวิร์กช็อปแล้วก็เดี๋ยวจะมีการบวงสรวงปลายเดือนนี้ครับ
เออ อืม อืม ก็รับรองว่า
ก็จะเป็นความรักของทานและไทยหลังจากซีซั่นหนึ่งไปแล้วเจ็ดปีครับ
อืม
ก็จะ
ผ่านแล้วเจ็ดปีอืม
ใช่ ก็คือจะมีความโตขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น
อืม อืม
ก็จะเป็นความรักของคนในวัยทำงาน เป็นการใช้ชีวิตจริง ๆ มากยิ่งขึ้น
เอ๊ะไอซีรีส์ที่แล้วขายไปกี่ปีแล้วครับ
หายไปไม่ไม่ถึงสองปีครับปีปีที่แล้วครับ
ไม่ไม่กี่สองปีแต่ว่าอันนี้ต้องอันนี้ต้องทำเป็นเจ็ดปีผ่านไปก็ต้องเล่นให้มันโตขึ้น
ใช่ ใช่ มันจะยากตรงที่ช่วงเจ็ดปีที่ทานกับไทยหายไปเนี่ย
ครับ
เราจะต้องทำให้คนดูเชื่อว่า
ขายไปจริงๆ
ทานกับไทยรักกันมาเจ็ดปีจริงๆ
อืม
ซึ่งมันก็จะยากตรงนี้
ก็ต้องติดตามดูต้องมีเวิร์กช็อปต่างๆก็ต้องทำอะไรล่ะทำให้
ใช่ มีครับ
ฝึก acting ให้ดู
ใช่ครับ
ว่ามันผ่านไปแล้วเจ็ดปีนะก็ไม่น่าง่ายนะ
ใช่ ยากครับ
เนาะเนาะเพราะฉะนั้น แฟนคลับก็น่าจะ
อ่า
ต้อง
ก็อยากให้เราติดตาม
ติดตามใช่ไหมครับแล้วมีอะไรอีกนอกจากนั้นวันนี้มาถ่ายเอ่อ
ครับผม
Surround นี่ก็เห็นทาง Surround บอกว่าจะเอ่อ เอาอัพภาพต่างๆขึ้นประมาณปลายเดือนนี้ปลายเดือนมิถุนาหรือต้นอย่างช้าสุดก็เดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ที่เป็นแฟน
ปลายเดือนนี้ อ่า ครับ
กราฟเนี่ยก็ติดตามได้ที่เพจ Surround ทั้ง ไอ จี แล้วก็ Facebook นะครับ
ใช่ครับ ก็เป็นเป็นนิตยสารออนไลน์ใช่ไหมครับ
แล้วก็ ใช่ใช่ใช่แล้วก็
ก็ติดตามกันได้ครับผม
แล้วก็ใครชอบรูปก็แชร์กันได้แล้วก็เราก็มีแฮชแท็กให้ด้วยว่า แฮชแท็ก save Thai wear Thai นะครับซึ่งเป็นการช่วยกันรณรงค์ให้คนไทยกลับมาใส่เสื้อไทยดีไซเนอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับก็
อ่า ใช่ครับผม
ฝากทั้งอ่ะวันนี้เราจะมีอะไรฝากบ้างมีฝากเอ่อเดี๋ยวอันนี้น้องเนี่ยฝากสุดท้ายนะเพราะว่าแฟนคลับคงอยากให้ฝาก อันแรกก็คงฝาก Surround ไอ จี กับ Facebook นะครับซึ่งก็เป็นนิตยสารออนไลน์แฟชั่นฝากโครงการ
ครับ
Save Thai Wear Thai ของไทยดีไซเนอร์ที่มา ร่วมด้วยช่วยกันทำแคมเปญนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ
ฝาก George Hotel นะซอยอารี
อ่า ครับ
นะครับฝากแบรนด์พี่หมูด้วย
ใช่ครับ <laughs> ครับผม
Painkiller และ Issue ด้วยสุดท้ายก็อ่ะให้น้องให้น้องให้น้องกราฟฝากเลย
ก็อย่างแรกครับก็อยากฝากติดตาม TharnType The Series ซีซั่นสองนะครับที่อาจจะได้รับชมกันภายในปีนี้นะครับถ้า
ครับ เริ่มถ่ายเดือนหน้าแต่ว่าฉายภายในปีนี้แน่นอน
ใช่ครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับแล้วก็ฝากแคมเปญ
ครับ
Save Thai Wear Thai ด้วยครับผม ที่เป็นการช่วยดีไซเนอร์ชาวไทยด้วยกันนะครับ
ถูกต้องครับโอเค
แล้วก็ ฝาก Josh Hotel ด้วยครับผม
เออเห็นไหม
ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำครั้งนี้ครับ
ขอบคุณครับ มีคำถามไหม <laughs>
เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมกับพี่หมูจะขอตัวแล้วนะครับ
ไปทำงานต่อนะน้องน้องกัฟยังมีลุคต่างๆที่ต้องถ่ายประมาณหนึ่งทีเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะต้องขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะครับ
ใช่ครับผม ครับ
ครับผม
งั้นก็ไว้เจอกันนะครับขอบคุณที่เข้ามากันครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะไปอุดหนุนแน่นอนค่ะ
โอ้เยี่ยมมากเลยครับ <laughs>
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ